ข้อ เจ็ดสิบหกเนี่ยนะฮะ เป็นข้อสอบประยุกต์นะฮะเขาถามว่าไอ้ตัว gap analysis นะครับ แล้วก็เอ่อกับไอ้ Deming cycle เนี่ย คือจริงๆ สอง อันนี้เนี่ยมันไม่มีระบุว่าเป็นคู่กันนะครับ แต่เขาให้อุปมาเนี่ยเขาให้ให้ลองเทียบดูเนี่ยมันจะอยู่ประมาณช่วงไหนของ Deming cycle ซึ่งจริงๆแล้วก็ถ้าเราลองวิเคราะห์ดูแล้วเนี่ยนะครับ ใกล้เคียงที่สุดเนี่ยน่าจะไปอยู่ในช่วงของ plan นะครับ gap analysis ก็คือข้อ A เนี่ยอย่าลืมนะฮะ Deming cycle plan do check act ข้อ เจ็ดสิบเจ็ด นะครับเขาบอกข้อใดไม่ใช่ characteristic ของ process process เนี่ยจะต้องวัดได้นะจะต้องได้ specific result นะครับ และจะต้อง response ไปกับ specific event นะครับฉะนั้นข้อที่ไม่ใช่ข้อ D dog นะครับ ข้อ เจ็ดสิบแปด นะครับเขาถาม service provider ออกอีกแล้วนะฮะ ถาม type ของ service provider ก็จะจำให้แม่นๆ ก็คือมี internal นะฮะที่เป็น embedded นะครับ แล้วก็ share นะครับ แล้วก็ external service provider นะครับ ถัดมานะฮะ จับคู่นะครับ ข้อ เจ็ดสิบเก้า จับคู่ก็จะเป็น Service Portfolio คู่กับ Service Design Service Portfolio Design นะฮะ ถ้าคือ Portfolio เฉยๆเนี่ยอาจจะคิดว่าอยู่ Strategy แต่ Strategy เนี่ยมันคู่กับ Value มากกว่านะครับ Service V นั้นเป็นเรื่องของการ test นะฮะ Transition Plan Do Check Act อยู่ Continual Service Improvement แล้วก็ข้อ แปดสิบนะข้อ แปดสิบ จะเป็นเรื่องของ statement ที่ถูกต้องเกี่ยวกับ process นะครับ ก็ข้อนี้ตอบข้อ A ข้อเดียวนะตอบข้อ A ก็คือออก phase ที่ only phase that value can be measured นะครับ ก็คือ service operation นะครับจริงๆก็บอก all phase life cycle are concerned with with value นะซึ่งถ้าเขาหนึ่งถูกเนี่ยข้อสองก็จะผิดนะแต่ว่าเรายืนยันเนี่ยก็คือว่า อืม ข้อสองเนี่ยมันมันมันจริงๆแล้ว concern เนี่ยมันจะอยู่ที่ operation กับตัว strategy ซะเยอะอ่าฉะนั้นก็ข้อ A น่าจะถูกกว่านะครับ